ชุมทางดาวทอง
ปุ้มปุ้ย สุพัตราบุญเกื้อ สาวสวยพริตตี้ นักร้องดีกรีปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งที่เป็นแชมป์มาแล้วหลายเวที มาเวทีชุมทางคราวนี้ เธอมั่นใจว่าตำแหน่งแชมป์ต้องเป็นของเธอแน่นอน
สวัสดีค่ะ ปุ้ยสุภตาบุญเกื้อนะคะ อายุ 24 ปีค่ะ ถึงดูไม่แพง แต่ก็แซงทุกโค้งนะคะ
ปุ้มปุ้ยปัจจุบันทำงานอะไรอยู่ย้อนหลังมานิดนึง
ปัจจุบันก็เป็นพริตตี้ MC ค่ะ แล้วก็รับสอนพิเศษรำไทย แล้วก็ร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะ
นี่นะ
ปุ้ยเป็นเด็กนาฏศิลป์ด้วย
ปุ้มปุ้ยมีอะไรจะฝากถึงแม่บ้างไหมครับ
คุณปุ้ยอยากพูดอะไรไหมมีเรื่องอะไรส่วนตัวบ้าง
ก็วันนี้จะทำให้เต็มที่ค่ะสู้เพื่อแม่
แม่บังคับมาไหม
แม่อยากให้ออกทีวีเหมือนกัน
แม่อยากให้ออกทีวีผมเชื่อว่าถ้าลูกคนไหนเป็นนักร้องนักแสดงจุดสำเร็จที่พ่อแม่ได้เห็นคือเห็นลูกในจอทีวี
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรเอ่ย
สะใภ้นายก ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปนี่เป็นสะใภ้นายก ในฝันแม่มันช่างตลกฉันฝันว่าคุณโอ๊คมาขอแต่งงาน เรื่องฝันละของฉันเนาะคุณโอ๊ครูปหล่อละพ่อรวยคนนั้น เขาซื้อแหวนเพชรมาให้นิ้วนางข้างซ้ายเขาส่งให้ฉัน เขาบอกว่าจะให้พ่อมาขอฉันน้ำตาคอสุขใจในฝัน สินสอดเขาบอกจะให้10 ล้าน รถเป็นอีกคันถ้าฉันรับรักหวั่นไหวและใจเต้นขับอกลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาก็แห่มายิ่งใหญ่คุณยิ่งคุณนายและเดินกันให้กวัก ป่านนอกเสนาท่านก่อนท่านมาไว้พรให้รักกัน มากๆนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก ตื่นฝันและฉันเสียใจเจอคุณโอ๊คที่ใดเขาก็ไม่เคยทักหนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟนของเขาให้สก่อนนะ ส่วนเราละเขาคงไม่สนคงนี้ไม่พ้นเป็นคนอกหัก คุณโอ๊คลูกนายกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก ขอบคุณค่ะ
แม่ ก็มีโอกาสแสดงนะแบบว่านะมันก็สว่างไสวสวยงาม นะอาจารย์เลยยศฮะ
วันนี้ทั้ง3คนเนี่ยไม่อยากให้ตกรอบเลย ถ้ามีงานที่บ้านจะจ้างทั้ง3คนไปที่งาน
อาจารย์คะ
เริ่มมีตังค์อีกแล้ว
นั่นสิจองเยอะเหลือเกิน
น้องลีลาหน้าตาบุคลิกการร้องอะไรอ่ะมันรู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกน่า
จ้างต่อไป
น่ามองน่ามองน่าชม
ถ้ามีโอกาสได้ออกซิงเกิลขอให้ลดแก้มนิดนึงลดขานิดนึงทุกอย่าง perfect เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับน้องปุ้มปุ้ย ก็ไม่แพ้รอบแรกนะทำได้ดีนะครับภาพรวมดูสดใสร่าเริงโชคดีครับ
พ่อครับ
ดีสนุกสนานซุ้มเสียงสำเนียงโอ้พลังเสียงดีจังลูกเอ้ยมันมีบางคำนะลูกนะนิดนิดรักเนี่ยมันไม่ค่อยสุด มากมากมันไม่ค่อยสุดคำมันจะออกสั่นๆนิดๆแต่ถึงอย่างไรโดยรวมแล้วก็ขอให้
พี่สามารถค่ะ
การร้องนะครับดีครับตรงดีทุกอย่างนะฮะเรามีผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยเวลาเราออก acting เยอะไปนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ทุกอย่างในโลกนี้มันต้องอยู่ตรงกลางมันมีความเหมาะมันมีความพอดีของมันอยู่สิ่งที่มากไปถ้ามันมากไป ในส่วนที่มันออกมาจากความรู้สึกข้างในจริงๆแล้วเนี่ยมันจะดีแต่ว่าถ้ามันอันไหนที่เป็นมากไปโดยการแสดง มันไม่พอดีครับผมเพราะฉะนั้น สู้ต่อไปครับ
พี่ดาวค่ะ
พี่ชอบนะคะชอบแก้วเสียงชอบเสียง แต่ที่อยากจะบอกน้องเหมือน inner ข้างในเหมือนของหนูที่ออกมาพี่มีความรู้สึกว่าเหมือนหนูฝืนทำอ่ะ ลองไปฝึกดูนะคะแล้วมันจะน่ารักกว่านี้แล้วมันจะเป็นธรรมชาติค่ะนอกนั้นดีหมดแล้วค่ะ
มาถึงวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า ในอาชีพของเราเป็นทั้งพริตตี้ทั้งโอ้โหหลากหลายเลยนะฮะ
ผมให้อยู่แล้วคนนี้ให้เป็น 100%
ครูสอนรำ
ครูสอนรำนะ มีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมเชิญครับ
ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะถ้าไม่ได้เข้ารอบยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะเพราะว่า ความฝันของหนูก็คือหนูอยากเป็นศิลปินให้แม่ชื่นใจสักครั้งหนึ่ง มันเป็นความรู้สึกข้างในที่อยากจะพูดตลอดเวลา
ไอ้ฉันก็ไม่อยากจะโอ้
นี่อาศัยเวลานี้ทุกทีเลยอ่ะ
เห็นเด็กร้องแล้วไม่ได้
ไม่ได้
ทุกคน
คือเราแบบดิ้นรน แล้วแม่ก็อยากให้เป็นนักร้องมากขอให้หนูมาออกรายการตลอดหนูก็ทำตามความฝันของแม่แล้วก็ของหนูด้วยถึงวันนี้ถ้าหนูไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่หนูมีความสุขและหนูก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วยังไงก็เชียร์หนูด้วยนะคะ
ไม่เสียใจนะลูก